อ้าวสบายดี
เอาสบายดีสบายดีสบายดี
<laughs> Again
again
welcome to ดงมาลา Kitchen.
คิดว่าสิเว้า chicken ซะเนาะ โอเคยำสลัด
<laughs> อือฮะ
ยำสลัดสไตล์สไตล์เฮาเองนี่แหละมักแบบใดก็ได้บ้านเฮาแบบบ้านเฮา
สไตล์บ้านเฮาเนาะแบบบ้านเฮาบ่อืม อืมโอ้
แบบบ้านเฮาแต่ ประยุกต์ใส่น้อยหนึ่ง
look good. อืมฮึ
ก็มีสลัดล้างดีๆ
อืม อืม
แล้วก็มีหมักเลนแล้วไข่ต้ม
อืม
ไข่ต้มขนาดทางในมันหันเอามาเฮ็ดน้ำซอส
อ๋ออืมอืมอืม
นี่ น้ำซอสก็สิมีอันน่ะต้มน้ำตาลน้อยหนึ่ง
อืม
แล้วก็อันเอาน้ำปลาใส่
อืม
บีบมะนาวใส่
อืม
แล้วเอาไข่อันนี้มาแล้วก็มาตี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 ใส่
อืมอืม
ก็ซิมได้รสชาติของเฮาแล้ว
อืม อืมแปลว่าเป็น
เฮาก็
น้ำมันนั่นนั่นเนาะอืมน้ำสลัดอืม
อ่าฮะ ก็มีสลัดมีอันผักหอมป้อม
อืม
ผักบัว
อืม
เพิ่นว่าผักบัวสีอัน purple นี่มันดี
อืมสำหรับหัวใจบ่
สำหรับหัวใจว่าซั่นก็เลยลองกินลองเบิ่ง
อืมอืม อืม
ก็เอานี้เทใส่
อืมเออสบายเนาะ
สบาย
อืมเออ
คนไปเลย
อืม
บางคนสิเข้าใจว่าน้ำคือหน่อยแท้บ่หน่อยเพราะว่าสลัดเฮาจังได๋มันยอกลง
อืมแล้วก็เพิ่นก็มีน้ำหลายเด้สลัดนี่อืมอืมโอ้
เนี่ย คนคนให้ทั่วแล้วก็แล้ว
เออ that's it
บ่มีหยัง
เออบ่มีหยังยากดอก
ด้าน ด้านด้านเดียว
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรในกอไผ่
ไม่มีอะไร <laughs> มีแต่หน่อไม้
มีแต่หน่อไม้
<laughs> ว่าซั่น
คิดคิดว่าสิลวกกุ้งใส่ได้ทีแรกหั่นก็เลยเอาก็เลยออกมาเป็นจังซี่ให้หลานซะ
ๆบ่ โอ้กุ้งเลยมาทอดให้หลานกิน
ก็ให้หลาน
อืม
อันนี้ก็เป็นสุขภาพล้วนๆ
อืมแปลว่าบ่บ่บ่ต้องกินซี้นกินไข่ว่าซะไป
บ่
กินผักต่างไดเอทไปเลยบ่ดีละข้อยก็กินได้ตัวนี้
มันก็ มันมีมันมีบางบางช่วงก็อยากกินอยากกินแต่ซี้นอยากกินลาบกินก้อย
อืม อืม บางเทื่อเดะ
เออมันมันมันเป็นคือมันแต่แล้วแต่นะ
คิดอืม แล้วแต่ความคิดนี่นะมันมันสำคัญเดะความคิดนี่
บางยาม อืม
บางเทื่อคิดอยากกินอะแนวบ่เป็นตาอยากก็อยากเด้เนี่ยโอ้ย
อ่า กินหยังก็
<laughs> อืมแต่หยังก็เราต้องคิดว่าสุขภาพเราเนาะกินนะ
อ่าลางเทื่อก็อยากกินอยู่คือไปโอไฮโอหั่น
อืม อืม อืม
เพราะว่าบ่ได้กินลาบมาโดนโดนแล้วญ้อนสุขภาพก็เลยใส่ซะ
โอ้ใส่ซะมา อืมใส่มาก็
ใส่ซะแล้วก็มาก็ป่วยซะ
<laughs>
บวมเป่งขึ้นสองอาทิตย์บ่ได้ไปแก้ใด
เออหั้นแหละ อันนั้นเขาเอิ้นว่าห้ามห้ามจิตใจบ่ได้จั่งซั้นล่ะฉะนั้นบ่มีหยังในโลกนี้คันเออ
กิเลสกิเลสก็หลายตัณหาก็หลาย
กิเลสน่ะเออกิเลสกิเลสก็หลายคันบ่มีมันมันขึ้นนำเราเองอันนี้เราบอกว่าเราบ่กินเราก็บ่กิน
อือฮึ อือฮึ
คันเราว่าโอ้ยมันห้ามเอ้ยกินสิเป็นหยังก็ลองกินลองเบิ่ง
อ่า
เออ มันสิได้ผลอะไรก็เจ็บนะเห็นบ่
โอ้ยอันนี้นะลืม
อืม อยากให้ซิมให้เบิ่งได้นะ
ซีมตัวใดอันนี้นะ
เออซิมตัวนี้ว่าเป็นจังไดเอออยากซิมให้เพิ่นเบิ่งดู
อันนี้นี่บ่ โอ้
เพราะว่าตัววิดีโอถ่ายไปเมื่อกี้หั่นตอนเมื่อกี้หลังตัวนี้แล้วเพิ่นต้องไป
ลืมซิมบ่
บ่ให้ได้ซิมให้เบิ่งซ้ำเอ้ยว่ายำยำ
บ่ได้เพราะว่าได้ดีซิมบ่ได้แล้วก็เลยบ่ได้เจ้าของก็เลยบ่ซิมเพราะว่าซิมน้ำมันเลยเด้
อืม อืม ซิมมักถั่วอิหยังก็ยำถั่วอิหยัง
ยำมักถั่วอันพู
ผู้อืม
ใส่อันนั้น
ใส่เส้นร่อน
ใส่เส้นร้อนใส่กุ้งแห้ง
ใส่กุ้งแห้ง อืม
เด้
อือฮึอืม อืมอืม
โอ้ย
อืม
ลองเฮ็ดกินเด้อ
อืมแซ่บๆบ่
เพราะว่าบ่อยากให้พลาดโอกาส
อืมแซ่บหลาย
แซ่บหลาย
อืม อ่ะชิมสลัดให้เบิ่งบัดนี้ อืมสลัดนี่เขาต้องกินแล้วสลัดนี่เขาต้องชิม
อืมตัวนี้ดีๆกินบ่ได้มันเผ็ดน้อยหนึ่ง
เออบ่ได้เออกินบ่ได้ อืมสิ เออเอาเอาหมกเผ็ดออกอืมเลย
เออเดี๋ยวนี้สิซิมบ่
ชิมสลัดให้พี่น้องเบิ่ง อืมพุ่นมันสิไปเอามาเอากล้อง นี่นะมาเอากล้องนี่นะ
โอ้เธอสิเอาเองเธอบ่
อืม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 
เอา
อืม
เอาเอาจังไดนี่จังซี่บ่
อืม อืม
ใช่แล้วล่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยล้ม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 
อืมอืม อีเออ อืม อืมโอ้มักเลยสลัด กินได้หมดเลยกินสลัด
กินได้
อืม
บ่มีหยัง
อืม
โอ้ยผู้เบิ่งกับเจ็บหัวแล้วเนาะนี่เนาะ
ฮะ
มามีนี่นะ
นั่นเหรอ อืม เตี้ยปวดบ่เตี้ยกดกล้อง
อ่าฮะ สั่นมือสั่นขอโทษเด้อขออนุญาตบาดกำเด้อคันมันสั่นๆเซ็นๆก็ได้กินแล้วยาแต่มันยังสั่น
อื ม อืม โอ้ อืมอืม อืม
เป็นจังไดปะปี
โอ้ครับอืมหอมมาก
นัมเบอร์วันบ่
ข้าวผัดครับครับอืม
อ๋อ กินได้บ่ดีๆกินได้บ่ตอนนี้
กินได้กินได้
โอเค ดีๆก็กินอันนี้กับทอดกุ้งโอเค
อืมอืม
เอาซะนะสะละลาเพิ่นซะ
จำได้อืม อืม
เอา โอ้ยมือมันมีสั่นหลาย
อืม อ่ะกุ้งอืมสลัดครับครับ แซ่บแบบ thank you น้ำมัน
โดยอ่าจักหน่อยก็แต่งผ้าขาวกิน
อืม